ชื่อวิทยาตั้งพิทยาเวชครับ เป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษจากกองสิ่งแวดล้อมชุมชนและพื้นที่เฉพาะครับ ก็ต้องกล่าวถึงเรื่องของภูมินิเวศก่อน คือนิยามของภูมินิเวศเนี่ย ก็ได้มีการ สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงาน จนมาตกผลึกแล้วก็สรุปความหมายของคำว่าภูมินิเวศว่าเป็นขอบเขตของภูมิประเทศที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน ภูมิสังคมและระบบเศรษฐกิจวัฒนธรรมและกิจกรรมของมนุษย์ จริงๆพูด ง่ายๆก็คือภูมินิเวศมันก็คือ แยกศัพท์ก็คือระหว่างภูมิก็คือภูมิประเทศกับระบบนิเวศ มันก็คือระบบนิเวศตามภูมิประเทศนั่นเองส่วนแผนผังภูมินิเวศก็คือแผนผังเชิงนโยบาย เรื่องของการวางแผนการใช้ประโยชน์ ของภูมินิเวศนั้นในอนาคตให้มันสอดคล้องกับระบบนิเวศของภูมิประเทศนั้นๆครับ จริงๆในแผนผังภูมินิเวศถ้าตาม แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ เรามองถึง 5 มิติ ประกอบไปด้วยเรื่องของเมือง ชนบท เกษตรกรรม อุตสาหกรรม แล้วก็พื้นที่ทางธรรมชาติ และพื้นที่ทางศิลปะวัฒนธรรม ทีนี้ในเรื่องของพื้นที่เนี่ย เราก็มองไปถึงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ย วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับปัจจัยข้อจำกัดศักยภาพของการใช้ประโยชน์ ความเหมาะสมของการใช้ประโยชน์ จนมาถึงเรื่องของการวิเคราะห์ว่าความเหมาะสมเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง เรื่องเมืองอย่างเช่นเนาะยกตัวอย่างเรื่องเมือง เมืองถ้าอยู่สมมติใน บนภูเขาเนี่ยควรจะมีไหม คือถ้ามองถึงเรื่องภูมินิเวศภูเขาเนี่ยเมืองก็ไม่ควรจะต้องไม่ควรจะมี แต่ถ้าเป็นเรื่องของชนบท ถ้ามันมีอยู่แล้ว เราก็จำกัดการใช้ประโยชน์ที่เป็นเรื่องของชนบทตรงนั้นไว้ว่า ไม่ให้มีการขยายตัวเนาะเรื่องของชนบทที่มีการตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่แล้ว อย่างเช่น กลุ่มคนชาติพันธุ์อะไรพวกนี้ว่าไม่ควรมีการขยายตัว แต่ ในการอยู่ร่วมกันการใช้ประโยชน์ตรงนั้นน่ะก็ควรคำนึงถึงระบบนิเวศของ ภูมินิเวศภูเขาตรงนั้นด้วย ในส่วนของเป้าหมายการจัดทำแผนผังภูมินิเวศเนี่ยมันถูกกำหนดโดยยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ 6 พื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ซึ่งสผ.ถูกกำหนดให้เป็นเจ้าภาพ ในระดับจ3คือ เป้าหมายแรกในปี 61 ถึง 65 เขากำหนดให้ทำ1ภาคซึ่งเราทำสำเร็จไปแล้วในภาคเหนือ ยังอยู่ในระหว่างการขับเคลื่อนแต่เรื่องของแผนผังเนี่ยเราทำไปแล้ว แล้วในส่วนของปี 66 ถึง 70 กำหนดให้อีกเพิ่มขึ้นอีก1ภาคก็ตอนนี้เรากำลังดำเนินการในภาคกลาง ซึ่งตอนนี้ยังดำเนินมาถึงครึ่งทางคือได้เป็นข้อมูล ยังไม่ถึงไปถึงไอตัวแผนผังเพราะว่ายัง ติดเรื่องของงบประมาณแล้วในส่วนของปี 71 ถึง 75 กำหนดให้เพิ่มอีก2ภาค ซึ่งเราก็มองไปที่ภาคใต้ก่อน แล้วก็ ส่วนอีกภาคก็กำลังดูว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคตะวันตกกับภาคตะวันออกแล้วก็มันจะไปสุดที่ปี 75 ถึงปี 80 ที่กำหนดเพิ่มอีก2ภาคซึ่ง ปี 80 ก็คือจะ final แล้วว่าทางประเทศ ครับ ในแนวทางการขับเคลื่อนอย่างปัจจุบันเนี้ยที่จะขับเคลื่อนในแผนผังภูมินิเวศภาคเหนือ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการ ยกร่างตัวที่สมบูรณ์แล้วกันใช้คำว่าตัวที่สมบูรณ์เนาะแล้วก็อาจจะมีการชี้แจงถ่ายทอดไปยัง หน่วยงานในพื้นที่ ซึ่งในระหว่างการจัดทำแล้วก็ได้มีการรับฟังความเห็นแล้วว่าจากหน่วยงานในพื้นที่ว่าเราจะกำหนดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วหน่วยงานก็คือมา เหมือนกับรับทราบก่อนเบื้องต้นว่าคือต้องเรียนก่อนว่าไอ้ตัวแผนผังภูมินิเวศเนี่ยมันยังเป็นเรื่องใหม่นะในปัจจุบัน หลายหน่วยงานยิ่งเฉพาะในพื้นที่เขาก็อาจจะยังมีการรับทราบน้อยว่าจะต้องมีการดำเนินการเรื่องนี้เราซึ่งในฐานะเป็นคนจัดทำแผนผังภูมินิเวศเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องเข้าไปชี้แจงว่าหน่วยงานจะมีบทบาทยังไงบ้าง แล้วท้ายที่สุดก็คือเหมือนกับว่าก็เราก็จะเหมือนกับว่าบอกเขาว่าคุณเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตัวแผนผังภูมินิเวศ เนี่ยยังไง แล้วมีโครงการหรือมีการดำเนินงานภายใต้ตัวแผนผังภูมินิเวศเนี่ยอย่างไร อันนี้คือในระดับเหมือนกับระดับพื้นที่แล้วกันผมเรียกว่าในระดับพื้นที่ส่วนในระดับ ประเทศระดับชาติเนี่ยคือเราก็พยายามจะผลักดันตัวแผนผังภูมินิเวศระดับภาคเนี่ยไปสู่เรื่องของ ให้มีการใช้ประกอบในการจัดทำผังเมืองของกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งมันก็เป็นโจทย์สำคัญของทางยุทธศาสตร์ชาติว่าคืออยากให้ทางผังเมืองคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้ด้วย เลยมีการกำหนดลงในแผนยุทธศาสตร์ชาติเรื่องของแผนผังภูมินิเวศตัวนี้ครับ